อันนี้มันท่าหนูไม่ใช่เหรอ
เอาท่าหนูเหรอแล้วท่านี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้ครับอยากสอนท่าหนูก็เป็นเพลง Lover ท่าฮุก ไม่ทำนี้ใช่ไหมปั๊บ
อย่างนี้
ใช่มันหนูจะเคลียร์อะไรออก เป๊ะ แปรบอลแปรบอลเห็นเหมือนลูกบอลเป๊ะ
อ๋ออ๋อเหมือนเตะลูกบอล
ไอ้ อุ้ยโดนหัวใครไหมเนี่ยหนู
ฮะ
โดนหัวใครไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปนู่นแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ แรงไปแต่หนูจะเต้นแรงกันไม่ผิดแต่เดี๋ยวเอาท่าให้ครบก่อน
อ๋อ ไหนไหนไหน
แปะ
แปะ
ใช่แล้วมือนี้เหมือนปิดแฮนด์ ฝั่งนี้
บิดแฮน
แปะ
แปะ
ใช่ แล้วนี้เท้าสะเอว
เอาซาเอล
แล้วก็อ่ะบิดแฮนด์
ซาเอล แล้วไงต่อครับ
โอเคโอเคโอเค แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อ่ะแปะ เราทำสำดี แปะ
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 แต่อย่างนี้ไม่เซ็กซี่หนูต้องแบบเอ็นตัวด้วย
อ่ะ อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ หนูแล้วก็เพิ่ม คูปเพิ่มตัวขึ้นมาแขนต้องปีบ
อ๋อมี
ที่เราแบบว่าโดนแกล้งบ่อยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่าง
มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
อันนี้หนูน่าจะหมดแล้วร้อนจริงออกกันแล้วเนี่ย
ๆร้อนจริง เอ้า อ๋ออยู่นู่น เฮีย แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยของเราเลยเนาะ โอเคครับ
หนูเฮียทนไม่ไหวแล้วปะ ไปคุยให้รู้เรื่องกันดีกว่า
ไหนดูซิใครเป็นคนเล่นครับ
ไหนใครเป็นคนเริ่ม
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าตรงกลางครับ โอ้โหขำอร่อยมาก
อุ้ยขำอร่อยมาก
ขอขำอีกรอบได้ไหมครับเมื่อกี้ขำยังไงอ่ะเฮียได้ยินบ้างเมื่อกี้ เมื่อกี้ขำแบบ อย่างนี้เลย
ใช่ไม่แต่หนูยังไม่หมดเลย
ฮะ
เต้นยังไม่ใส่ inner ใส่ groove เลยไก่ย่างเมื่อกี้ไปไก่ย่างใช่ไหมมาใส่ไก่ย่าง หนูเอ็นตัว หัว
กะลิพิปากกะลิพิปาก
ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้ย แขนเป็น
ยอมแพ้ละ
โอเค
โอเค
ก็พอได้อยู่เนาะ
พอได้เก่งมาก
ครับก็ในวันนี้ part ไอดอลเป็นหนึ่ง part จริงๆครับที่ผมชอบมากเพราะว่า